ห้าเหตุผลบทวิเคราะห์ที่ว่า ในเมื่อในหลวงทรงโปรดเจ้าคุณพระมากขนาดนี้ แต่เพราะเหตุใดจึงสถาปนาพระราชินีสุทิดา เรามาคิดกันทีละเหตุผลนะคะ โดยเริ่มจากเหตุผลที่หนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงได้พบกับในหลวงก่อนเจ้าคุณพระค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงมีโอกาสในการถวายงานเป็นระยะเวลาที่ยาวนานกว่า นับจากเส้นทางสายแอร์โฮสเตส ทรงเริ่มเข้าทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่บริษัทจาเวจำกัด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในระหว่างที่ทรงเป็นพนักงานของการบินไทยนั่นเอง ทำให้ทรงมีโอกาสได้พบกับในหลวง และทรงเริ่มถวายงานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อได้มีโอกาสรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ในหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งสำหรับเจ้าคุณพระสินีนาฏแล้ว เข้าสู่เส้นทางของข้าราชบริพารในพระองค์เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีข่าวการแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานในพระองค์ประเภทตำแหน่งทั่วไป ระดับชำนาญงาน งานศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ ฝ่ายกิจการพิเศษประจำราชสำนัก โครงการในพระองค์ และการพระราชกุศล กองงานพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวัง ช่องวังหลวง การที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถวายงานเป็นระยะเวลาที่ยาวนานกว่า ซึ่งนับถึงปัจจุบันนี้ก็ร่วม สิบสี่ ปีแล้ว จึงมีความเป็นไปได้ที่ในหลวงจะไว้วางพระราชหฤทัยมากกว่าค่ะ เหตุผลที่สอง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีความสุขุมและขันติ นับตั้งแต่ที่ทรงเริ่มถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลายครั้งในข่าวต่างประเทศ เราจะเห็นว่าสื่อหลายสำนักใช้คำว่า พระราชินีอดีตบอดี้การ์ด ซึ่งมูลข่าวนี้ก็มีความเป็นจริงอยู่ส่วนหนึ่ง เนื่องจากก่อนหน้านี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ โดยที่ทรงดำรงตำแหน่งที่เกี่ยวกับการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์นั้น เราจะไม่เคยเห็นรอยยิ้มของพระองค์เลย เพราะพระองค์กำลังตั้งมั่นอยู่ในการถวายอารักขาเพื่อความปลอดภัยอย่างสูงสุด ความตั้งมั่นนี้เองทำให้เหล่าประสบนิกรต่างพากันเปิดใจเริ่มทำความรู้จักพระองค์ ซึ่งภาพลักษณ์โดยรวมของพระองค์แล้วทรงมีความสุขุมและขันติ ในพระราชหฤทัยที่หนักแน่นอยู่เสมอ พระองค์ไม่เคยสร้างพระราชภาระ หรือความไม่สบายพระราชหฤทัยให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย ในทางกลับกัน เหตุการณ์ในพระราชวังร้อนระอุขึ้น
ช่องวังหลวง
หลังจากที่ได้สถาปนาสมเด็จพระราชินีไปเรียบร้อยแล้ว ในอีกห้าเดือนต่อมา เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีข่าวการโปรดเกล้าให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีพ้นจากตำแหน่ง ถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา เนื่องด้วยเจ้าคุณพระประพฤติตนไม่เหมาะสม และไม่พอใจในตำแหน่งที่ได้รับพระราชทาน ยังกระทำการทุกประการที่จะเทียบเท่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ช่องวังหลวง
เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก่อให้เกิดความไม่สบายใจในหมู่ประชาชนที่รักสถาบันเป็นอย่างยิ่ง เหตุผลที่สาม ทรงมีการศึกษาที่เหมาะสม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสำเร็จหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หลังจากที่ถวายงานแล้ว ทรงศึกษาหลักสูตรต่างๆเพิ่มเติม ทั้งหลักสูตรด้านการบิน และการทหารอีกหลายหลักสูตร อีกทั้งยังมีความสามารถด้านภาษาอังกฤษในการสื่อสารเวลาที่เสด็จออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจในข่าวราชสำนัก ทรงปฏิสันถานกับทูตจากประเทศต่างๆ และยังเคยทรงต้อนรับพระสันตะปาปาจากนครวาติกันอีกด้วย นี่ยังไม่นับรวมถึงการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ จึงเป็นเครื่องหมายแห่งพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้อย่างชัดเจน เหตุผลที่สี่ ทรงเป็นที่ยอมรับของสมาชิกในราชวงศ์ สืบเนื่องจากที่เคยทรงดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์เวรในพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ซึ่งนำมาด้วยความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระบรมวงศานุวงศ์ เนื่องจากทรงถวายงานอย่างทุ่มเท พระองค์ท่านทรงสนิทสนมเป็นพิเศษกับทูลกระหม่อมพาและพระองค์เจ้าทีปังกร ทรงดูแลพระบรมวงศานุวงศ์ด้วยความจงรักภักดีและความจริงใจ จะสังเกตเห็นได้ว่าการปฏิบัติพระองค์ก่อนการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินี จนเมื่อหลังจากได้รับการสถาปนาแล้ว พระองค์ก็ยังคงปฏิบัติพระองค์อย่างเสมอต้นเสมอปลาย แสดงความจงรักภักดีและการถวายพระเกียรติพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เช่นเดิม ทำให้ทรงได้รับความไว้วางพระทัยจวบจนทุกวันนี้ เหตุผลที่ห้า ทรงเป็นแบบอย่างของผู้จงรักภักดี เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงเคยเป็นสามัญชนมาก่อน จึงไม่ใช่เรื่องง่าย ที่สามัญชนจะเข้ามาเป็นสมาชิกแห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองร้อย ปี สิ่งที่ทำให้พระองค์ทรงโดดเด่นและแตกต่างกว่าปุถุชนทั่วไป คือความรักในพระเจ้าอยู่หัว และราชวงศ์อย่างหาที่สุดไม่ได้ เราจะเห็นได้จากความทุ่มเทในการถวายงานตั้งแต่ก่อนเป็นพระราชินีจนกระทั่งปัจจุบัน ในช่วงที่มีการเสด็จพระราชดำเนินทรงพบปะกับประชาชนผู้จงรักภักดีที่มารอเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด สมเด็จพระราชินีทรงดำรงตนในการเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงจดจำประชาชนผู้จงรักภักดีได้อย่างแม่นยำ ซึ่งสร้างความปิติยินดีให้แก่ประชาชนที่มารอเฝ้ารับเสด็จเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้พระองค์ท่านยังทรงทำนุบำรุง และสืบสานพระราชกรณียกิจต่างๆ ของพระพันปีหลวงมากมาย คุณค่าของโครงการต่างๆในพระราชดำริของพระพันปีหลวงนั้น มีคุณูปการต่อประเทศไทยเหนือกาลเวลา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ทรงมีความมุ่งมั่น
ช่องวังหลวง
ที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระพันปีหลวง ด้วยความจงรักภักดีสืบไป จากเหตุผลทั้งห้าข้อนี้จึงเหมาะสมที่สุดแล้ว ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงทรงเป็นมิ่งขวัญคู่พระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทยสืบไป อย่างไรก็ตามภายใต้ความสมบูรณ์แบบของการดำรงพระอิสริยยศของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั้น ยังคงมีความเปราะบางที่พร้อมจะสั่นคลอนได้ตลอดเวลา เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเรื่องในพระราชหฤทัยส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่เพียงพระองค์เดียว ซึ่งไม่มีใครจะสามารถก้าวล่วงพระราชหฤทัยได้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ
ช่องวังหลวง
ทรงโปรด